สวัสดีครับ LFCG8 เล่าข่าวหงส์ครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมครับเพื่อนๆ อยู่กับผมออสนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปDaily Update Euro Copa นะครับ ประจำวันที่ 28 นะครับ มิถุนายน 2564 นะครับ สถานการณ์ในยูโรแล้วก็โคปาเป็นอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราค่อยๆไล่เรียงกันไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ผมเริ่มต้นที่ การแข่งขันนะครับในรอบ16ทีมสุดท้ายนะครับในยูโรเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนแล้วกัน นะครับต้องบอกว่าคู่5ทุ่มเนี่ยนะครับ งงเป็นไก่ตาแตกนะครับ หลังจากที่ผมตื่นขึ้นมานะครับ <laughs> ก็คือต้องบอกว่าช่วงนี้ผมค่อนข้างนอนน้อยนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจที่จะนอนแต่หัวค่ำแล้วก็เลือกที่จะตื่นมาดู เบลเยียมกับโปรตุเกสนะครับแล้วก็ตัดสินใจทิ้งคู่เนเธอร์แลนด์กับเช็ก เพราะผมค่อนข้างมั่นใจนะครับในเนเธอร์แลนด์มากว่าจะผ่านเช็กได้นะครับแต่พอตื่นมาเห็นสกอร์แล้วเนี่ยถึงกับ ตะลึงงงแล้วก็ ผมคิดว่ามันต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาการแข่งขันนั้นแน่นอนนะครับก็เลยไปไล่เรียงดู ปรากฏว่านะครับก็ เจอจังหวะที่เป็นปัญหานะครับให้กับเนเธอร์แลนด์ก็คือตัวมาไทเดลิกเนี่ยไปเจตนาทำแฮนด์บอลนะครับแล้วก็เลยโดนใบแดงนะครับแล้วก็ พอเหลือ10ตัวเนี่ยนั่นก็ยิ่งทำให้สถานการณ์ของเนเธอร์แลนด์เนี่ย ค่อนข้างลำบากนะครับแล้วก็บวกกับการที่เช็คเนี่ย มีรูปแบบการเล่นที่ค่อนข้างที่จะเหนียวแน่นนะครับในเกมรับแล้วก็ใช้จังหวะนะครับการโจมตีคู่ต่อสู้โดยเฉพาะลูกโด่งเนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของทางเช็คนะครับแล้วก็ใช้ตรงนี้เลยครับ โจมตีเนเธอร์แลนด์แล้วก็นำมาซึ่งการได้ประตูออกนำเนเธอร์แลนด์ คือ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ในเกมของฟุตบอลเนี่ยนะครับถ้าหากทีมเราเป็นรองเนี่ยนะครับโอกาสที่ทีมที่เป็นฝ่าย เป็นรองของอีกเป็นรองคู่ต่อสู้เนี่ยนะฮะ โอกาสที่จะชนะคู่ต่อสู้เนี่ย มันก็จะมาจากจังหวะพวกนี้แหละครับลูกเตะมุมลูกตั้งเตะ จังหวะทำฟาวล์ในจุดโทษ หรือแม้กระทั่งการหวังจะมีเหตุการณ์พลิกอย่างเช่นได้ใบเหลืองใบแดงครับซึ่ง นั่นก็จะทำให้สถานการณ์ของทีมเป็นรองครับมีโอกาสที่จะ ได้ประตูแล้วก็พลิกกลับมาชนะทีมที่เป็นต่อได้ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้มันดันไปเกิดในค่ำคืนในแมตช์ระหว่างเนเธอร์แลนด์กับเช็ก นะครับแต่ถ้าจะถามว่าจังหวะของมาไทเดลิกที่เขาเจตนาทำแฮนด์บอลเนี่ยในจังหวะนั้นเนี่ยมันเหมาะสมกับใบแดงไหมอันนี้ผม ก็คิดว่าเห็นด้วยกับกรรมการนะครับเพราะว่าหลังจากหลุดเข้าไปแล้วเนี่ยมันไม่มีตัวผู้เล่นของฮอลแลนด์เหลืออยู่เลย ถ้ามีใครสักคนหนึ่งหรือถ้ามีบลินเนี่ยยืนห้อยท้ายต่อจาก เดลิกอีกทีหนึ่งเนี่ยผมคิดว่าผู้ตัดสินก็คงไม่ถึงกับให้ใบแดงนะครับอาจจะให้ใบเหลือง แต่สถานการณ์มันค่อนข้างที่จะแสดงชัดเจนว่าเขาเจตนานะครับ ก็เลยนั่นแหละครับเป็นที่มาของความ คือจะบอกว่าเดอลิทเป็นที่มาของความพ่ายแพ้ไหม ก็ ผมคิดว่ามีส่วนแต่ไม่ 100% นะครับเพราะว่า เนเธอร์แลนด์เนี่ยก็มีเวลาในครึ่งแรกทั้งครึ่งนะครับแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรเช็คได้ นั่นก็เป็นจุดที่ต้องเอามา พิจารณาด้วยนะครับผมคิดว่าการที่จะโยนความผิดให้กับเดลิทคนเดียวเนี่ยก็คงไม่ยุติธรรมต่อเขาเท่าไหร่นะครับ เสียดายครับต้องบอกว่าเสียดายมากๆที่เนเธอร์แลนด์นะครับไม่ได้หลุดเข้าไปในรอบ8ทีมสุดท้ายนะครับแต่ก็แสดงความยินดีกับเช็คด้วยแล้วกันครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับตอนตี 2นะฮะก็ เบลเยียมนะครับก็เฉือนๆนะครับโปรตุเกสไปนะครับ1-0นะครับ เกมนี้เนี่ยผมค่อนข้างคาดหวังสูงนะครับว่าจะได้เห็นเกมแบบ บุกโจมตีแบบแลกกันแบบหมัดต่อหมัดอะไรนะฮะแต่ว่า มันก็ออกมาในแบบค่อนข้างระมัดระวังและโดยเฉพาะเมื่อเบลเยียมได้ประตูออกนำไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นฝ่ายที่เน้นรับนะครับแล้วก็ให้โปรตุเกสครองบอลแล้วก็โจมตี ถามว่าโปรตุเกสเนี่ยมีจังหวะที่จะ ทำสกอร์ไหมคือต้องบอกว่ามีจังหวะเยอะมากนะครับโดยเฉพาะ นักเตะของเราเดียโก้โจต้านะครับลูกที่โรนัลโด นะครับแทงไปให้ลูกนั้นนะแล้วก็จับบอลแล้วก็พลิกเข้ามาเนี่ยคือจังหวะอย่างนั้นเนี่ย ตอนที่ดูสดนะครับคือเตรียมใส่สกอร์แล้วว่าตีเสมอแน่ๆนะครับแต่ว่ายิงข้ามคานไปไกลเลยนะครับนั่นก็เป็นลูกที่น่าเสียดายนะครับสุดท้ายโปรตุเกสก็ทำไม่สำเร็จนะครับก็ ไม่สามารถตีเสมอเบลเยียมได้ก็ต้องปล่อยให้เบลเยียมเดิน เข้าไปรอบ8ทีมสุดท้ายต่อไปนะครับ ทีนี้เราไปดูผังนะครับ โปรแกรมกันนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ในกรอบสีแดงเนี่ยนะครับจะเป็นแมตช์การแข่งขันในค่ำคืนนี้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับในรอบ quarter final รอบ8ทีมเนี่ยนะครับหลังจากที่เบลเยียมชนะโปรตุเกสมาได้เนี่ย นัดต่อไปของพวกเขาก็จะต้องไปเจอโอ้โหต้องบอกว่า เป็นคู่ต่อสู้ที่หินมากๆนะครับ ก็คืออิตาลีซึ่งอิตาลีก็คงมองเบลเยียมว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่น่ากลัวแล้วก็หินมากเช่นกันคือคู่นี้เนี่ยยังไงก็ คู่เอกครับในรอบ8ทีมเนี่ยสนุกแน่ๆนะครับ ส่วนเช็คนะครับ เช็คเนี่ยก็หลังจาก ปราบเนเธอร์แลนด์ได้เนี่ยนะครับก็จะเข้ามาเจอกับเดนมาร์กในรอบ8ทีมนะครับอยู่ในสายล่างนะครับซึ่ง ระหว่างเช็คกับเดนมาร์กเนี่ยผมคิดว่าโอกาสเนี่ยทั้ง2ทีมเนี่ยนะครับพอๆกันนะครับถือว่า น่าจะได้ลุ้นทั้งคู่นะครับ ส่วนค่ำคืนนี้ครับจะมีอีก2คู่นะครับเป็นการพบกันระหว่างสเปนกับโครเอเชียคู่นี้จะเตะหัวค่ำนะครับเตะก็ไม่หัวค่ำนะครับแต่เตะก่อนตอน 5 ทุ่มนะครับ สเปนเจอโครเอเชียแล้วก็ คู่ดึกนะครับตอนตี 2ก็จะเป็นฝรั่งเศสพบกับสวิตเซอร์แลนด์ ขออนุญาต ทำนายผลนะครับซึ่ง ผมก็อาจจะมีผิดบ้างถูกบ้างเนาะแต่ว่าก็อยากจะทำนายตามหน้าเสือนะครับ คือ สเปนกับโครเอเชียเนี่ยนะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับผมไปได้ข่าวมาว่า คือทีมงานสตาฟของสเปนเนี่ยนะครับ ซ้อมเตะลูกโทษหนักมาก ซ้อมยันประตูอะครับคือทุกคนเนี่ยเตรียมพร้อมสำหรับ เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นว่าถ้าเกิดมันลากไปจนถึงจุดโทษเนี่ยก็ต้องพร้อมไว้ก่อนต้องมีความมั่นใจไว้ก่อนนะครับได้ข่าวมาจากแคมป์สเปนว่าซ้อมจุดโทษกันหนักมากนะครับ ซึ่งผมมองว่าเกมบุกสเปนเนี่ย ดูดีครับ การครองบอลดีแล้วก็ จากการที่ชนะนะครับสโลวาเกียมา 5-0 เนี่ยผมคิดว่า น่าจะเป็นโมเมนตัมที่ดีให้กับสเปนนะครับแล้วก็เชื่อว่า <laughs> สเปนนะครับจะผ่านโครเอเชียได้ผมคิดว่าสเปนผ่านโครเอเชียได้ครับ คิดว่าคงไม่ได้ลากกันไปถึงจุดโทษแน่ๆนะครับคู่นี้ผมขออนุญาต อยู่สเปนแล้วกันนะครับ ส่วนฝรั่งเศสกับสวิตเซอร์แลนด์ มันไม่มีทางที่จะมองอย่างอื่นไปได้เลยครับ <laughs> ว่าจะออกมุมไหนได้ครับที่ฝรั่งเศสจะไม่ได้ไปรอบ8ทีม อันนี้พูดออกตัวแรงไว้เลยนะฮะออกตัวล้อฟรีเลยผมเนี่ยคือยังไงฝรั่งเศส ก็ต้องเข้ารอบ8ทีมอะครับ คือ ด้วย รูปแบบการเล่นด้วยนักเตะที่ตัวเองมีอยู่คือศักยภาพทุกอย่างเนี่ยมันดูดีกว่าสวิตเซอร์แลนด์เยอะมากอันนี้ต้องขอพูดแบบนั้นจริงๆนะครับเพราะว่าเราก็เห็นกันอยู่นะครับ ดังนั้นผมก็เลยคิดว่านะครับรอบ8ทีมเนี่ย สายบนเนี่ยก็จะเป็นการเจอกันระหว่างสเปนกับฝรั่งเศส น่าจะหลุดเข้ามาในนี้ได้นะครับเพื่อนๆทีนี้เพื่อนๆลองดูนะครับถ้าเป็นไปตามที่ ผม ทายไว้หรือประเมินไว้เนี่ยนะครับสายบนเนี่ยรอบ8ทีมนะครับ4ทีมที่อยู่สายบนเนี่ยนะครับ เบลเยียมเจออิตาลี ฝรั่งเศสเจอสเปนโอ้โห สองคู่นี้ น่าสนุกครับ น่าติดตามเป็นทีมใหญ่ทั้ง2คู่เลยนะครับ ส่วนสายล่างเนี่ยเดี๋ยวคุยกันคร่าวๆไปก่อนกันได้นะครับ อีก2คู่ที่เหลือรอบ16เนี่ยก็จะเป็นสวีเดนเจอยูเครนแล้วก็เยอรมันเจออังกฤษนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับในวันพรุ่งนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้ทั้ง2คู่นี้ก็จะเตะ นะครับ สถานการณ์ในยูโรก็คร่าวๆครับกำลังจะเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวนะครับผมพาเพื่อนๆไปดูสถานการณ์ในโคปากันครับ ซึ่งเมื่อ เช้ามืดที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ มีโคปาเตะกัน2คู่นะครับ นี่ครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับก็ เตะเวลาเดียวกันครับเพื่อนๆตอนตี 4ก็คือบราซิลนะครับเสมอกับเอกวาดอร์ไป1-1แล้วก็ เปรูนะครับก็ชนะเวเนซุเอลาไปได้ด้วยสกอร์1-0 สถานการณ์ของกลุ่ม B เนี่ยนะครับจบแบบนี้ครับเพื่อนๆ หลังจากแข่ง4นัดเท่ากันหมดแล้วเนี่ยนะครับ ก็เป็นบราซิลที่เป็นแชมป์กลุ่มนะครับแล้วก็รองแชมป์ก็เป็นเปรูนะครับ แล้วก็อันดับที่3เป็นโคลอมเบียแล้วก็ที่4เนี่ยก็จะเป็น เอกวาดอร์นะครับส่วนเวเนซุเอลาก็ตกรอบไปนะครับ เพราะว่ามีแค่2คะแนนเท่านั้นเองนะครับก็เป็น1คะแนนสำหรับเอกวาดอร์ที่มีค่ามากนะครับในการเสมอบราซิลในนัดสุดท้ายนะครับก็ช่วยให้พวกเขา เข้ารอบมาในฐานะทีมอันดับสุดท้ายแต่ก็ค่อนข้างหนักครับเพราะว่า มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะต้องไปไขว้เจออาร์เจนตินานะครับในสาย A นะครับอันนี้ก็เป็นสถานการณ์ในสาย B ซึ่งเตะกันครบหมดแล้วนะครับ ทีนี้ พรุ่งนี้เช้าครับเพื่อนๆเวลา 7 โมงเช้านะครับจะมีอีก2คู่ในสาย A นะครับเวลา 7 โมงเช้าเตะพร้อมกันครับ ก็จะเป็นงานพบกันระหว่างอุรุกวัยกับปารากวัยนะครับแล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นโบลิเวียกับอาร์เจนตินาซึ่ง คู่อาร์เจนตินากับโบลิเวียเนี่ยน่าจะไม่มีผลอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวพาเพื่อนไปดูตารางคะแนนกันนะครับ นี่ครับอาร์เจนตินาจะเจอกับโบลิเวียซึ่งต่อให้โบลิเวียชนะอาร์เจนตินาได้เนี่ยก็ คงตกรอบแน่นอน 100% ครับเพราะคะแนนน่าจะขาดไปแล้วนะครับ แต่มันจะส่งผลต่ออาร์เจนตินาไหมอาจจะส่งผลถ้าปารากวัยที่เจอกับอุรุกวัยเนี่ยปารากวัยดันชนะ อุรุกวัยขึ้นมาเนี่ยนะครับก็จะทำให้ปารากวัยเนี่ยอาจจะขึ้นไปเป็นแชมป์กลุ่มได้นะครับ แต่สถานการณ์นั้นคงเกิดขึ้นค่อนข้างยากมากนะผมเชื่อว่าอาร์เจนตินาเนี่ยอย่างแย่สุดก็น่าจะแค่หลุดเสมอนะครับคงจะส่งสำรองลงแทบจะทั้งทีมนะครับเหมือนกับที่บราซิลทำเมื่อตอนเช้ามืดนะครับ ไม่มีตัวหลักเลยมีแต่สำรองลงมาเพื่อที่จะเก็บเอาไว้นะครับในรอบ8ทีมนะผมคิดว่าอาร์เจนตินาก็ได้ทำแบบเดียวกันนะครับน่าจะเน้นไม่แพ้ เอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนปารากวัยกับอุรุกวัยเนี่ยอันเนี้ยมีประเด็นนะครับ คือเนื่องจากว่าบราซิลเนี่ยเขาเป็นแชมป์กลุ่มในสาย B อยู่แล้วใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยเขาจะเจอที่4ในสาย A ดังนั้นถ้าอุรุกวัยนะครับ ต้องการที่จะเลี่ยงที่จะเจอบราซิลเนี่ยนะก็ต้องมีแต้มครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าได้แต้มหนึ่งก็ต้องไปลุ้นประตูได้เสียนะครับกับชิลีนะครับ ว่าจะสามารถนะครับดันชิลีลงมาเป็นที่4ได้ไหมหรือถ้าชนะปารากวัยไปเลยเนี่ยนะครับพวกเขาก็จะมี7แต้มนะครับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงแล้วก็ถีบชิลีมาเป็นที่4แล้วก็ส่งชิลีไปเจอบราซิลแทนพวกเขา นะครับดังนั้นเนี่ยสถานการณ์ในคู่ของปารากวัยกับอุรุกวัยเนี่ยปารากวัยเนี่ยยังไงก็เข้ารอบแน่นอนอยู่แล้วนะครับอาจจะไม่ได้เน้นมากเท่าอุรุกวัย ที่ถ้าต้องการที่จะหลบบราซิลเนี่ยก็ต้องมีแต้มนะครับแล้วก็ถ้าถึงชนะด้วยเนี่ยก็ยังไงก็การันตีว่าไม่เจอบราซิลแน่ๆนะครับนั่นก็เป็นสถานการณ์ของทางโคปาอเมริกานะครับส่วนผังนะครับในรอบ8ทีมเนี่ยเป็นคร่าวๆประมาณนี้ครับเพื่อนๆคือสาย B เนี่ยเขามาจัดรออยู่แล้วครับเพราะเขาแข่งจบไปแล้วนะครับทีนี้ก็รอสาย A พรุ่งนี้เช้านะแล้วก็จะเริ่มประกบคู่ในรอบ8ทีม นะครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับสถานการณ์ในโคปานะครับ ช่วงนี้ฝากเพื่อนๆดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับอาจจะ เป็นช่วงฤดูฝนแล้วนะครับมีฝนนะครับระวังเป็นหวัดด้วยแล้วก็เรื่องสถานการณ์โควิดด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่อดนอนนะครับ ก็นะครับพยายามเลือกดูบางคู่นะครับแบบที่ผมทำนะครับคือถ้าดูทุกคู่ก็คงไม่ไหวนะครับเดี๋ยวจะป่วยนะครับหรือว่าจะเสียสุขภาพได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามด้วยครับยังไงเดี๋ยวคลิปนี้ผมเอาไว้เท่านี้ครับแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดซับช่อง LFCG8 เล่าข่าวหงส์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากเพจ LFCG8 ขับด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ